จะสึกนะครับ แต่ลูกค้าก็สั่งนะครับ เพราะชอบนะครับพญาครุฑห้านะครับเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับสึกๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญละสามร้อยบาทสึกๆนะครับเอาเป็นว่านะครับมารีบแพ็คส่งเพื่อนๆกันก่อนเลยนะครับ นี่แน่หนึ่งนะครับใส่นี้อ่าแล้วก็ใส่ป๊อกแป๊กอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใส่ป๊อกแป๊กอีกชั้นหนึ่งจอๆหน่อยดีกว่าอ่า อย่างนี้ ครับ โอเคครับ เป็น อ่าโอนแล้วเปลี่ยนสติกเกอร์ก่อนครับโอนแล้วต้องเป็นสติกเกอร์ขาว อ่าโอนแล้วต้องสติกเกอร์สีขาวนะครับ เรียบร้อย สวยมากๆเลยนะครับ ถึงจะสึกนะครับถึงจะเก่านะครับแต่เพื่อนๆก็บอกว่ารับได้นะครับพญาครุฑนะครับเก่าๆสึกๆนะครับ โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆครับถ้าสนใจนะครับเพื่อนรีบสั่งกันเข้ามาเลยนะครับ